สวัสดีค่ะ พากินของเย็นอีกแล้ววันเนี้ย เหมือนเมื่อวานเลย แต่ว่าวันเนี้ยเป็นสีเขียว แต่วันนี้มีความพิเศษคือ เครื่องเยอะเหมือนเดิม แล้วก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปด้วย เพิ่มอรรถรส แล้วก็ความหวานฉ่ำ <laughs> เลย เป็นน้ำผึ้งจาก เขาเรียกอะไรนะ เกสรดอกลำไย หวานธรรมชาติ ก่อนอื่นก็คนก่อนให้เข้ากันก่อน น้ำผึ้งก็แข็งสิจ๊ะทีเนี้ย เพราะว่าลงไปบนน้ำแข็งเนาะ ตอนนี้เริ่มละลายแล้ว เฉาก๊วย โอเค คือมันแบบ มันจะแข็งตามน้ำแข็งอะ เรียงกันอะ โอ้ ค่ะ อารมณ์แบบกินนมเย็นอะ ดูดน้ำนมเย็นอะ